ได้รับแจกพิธีไหมครับ
สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ
อันนี้ยังไม่ทราบครับ
ตอนนี้เรา
นะก็
กำลังพูดคุยกับยูทูบเบอร์นะคะ
ได้ยินจาก
เอา
แล้วปิดเสียงเลย
สำคัญเรื่องสำคัญปิดได้ไง
งานเข้าเลย
ไม่มีเสียงเพลง
อ๋อเสียงเพลงไม่เป็นไรมันเป็นที่เครื่องของเขานะลุงจิมเดี๋ยวเสียแล้วก็ ราคามันจะแพงนะโอ้ลุงจิมเข้าใจ นะครับ ก็เท่าที่ทราบนะครับเท่าที่ผมทราบจาก คุณรัชนีนะครับ ผู้บริหารมาริพีซนะครับท่านบอกว่าเราจะมีกิจกรรมแบบนี้นะครับ อย่างน้อยเดือนละ2 ครั้งนะครับดีไหมครับ
ดีค่ะ
นะครับ ถ้าอยากให้เกิดกิจกรรมดังกล่าวนะครับ ก็ให้ ทุกท่านนะครับเวลาไลฟ์สดนะครับเวลาเราไลฟ์สดหรือเราทำคลิปอะไรที่ลงไปในช่องตัวเองนะครับ ก็ให้ ขายชามาริพีชด้วยนะครับ ผมเชื่อว่า FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ท่านจะ เป็นคนที่ จะช่วยเราได้ ทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ายูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงพลนะครับ มี ภาระค่าใช้จ่ายไม่ต่างจากลุงพลนะครับ ก็การที่ FC ได้สั่งชามาริพีชนะครับไปดื่มนะครับที่บ้านนะครับ ก็จะทำให้สุขภาพ ร่างกายเขานะครับระบบ ขับถ่ายต่างๆนะครับดีขึ้นซึ่งเป็น คุณสมบัติของชามาริพีชนะครับ ก็ จะทำให้ยูทูบเบอร์นะครับมีรายได้นะครับเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ที่ทางบริษัทนะครับได้ จัดสรรปันส่วนนะครับอย่างเหมาะสมนะครับให้กับทุกท่านนะครับ สำหรับ ช่องยูทูบเบอร์ที่ มียอดขายน้อยนะครับไม่ต้องน้อยใจตามยอดนะครับ ผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้านะครับอีกไม่ไกลนะครับ ก็จะมี FC ที่ติดตามช่องของท่านมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมียอดสั่ง ทุกวัน ทุกวัน นะครับ ก็จะทำให้ ทุกคนมีรายได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ นักขายมือทองรุ่นใหม่ต้องขยันนะครับ ต้องขยันมาก่อนนะครับ อาทิตย์หนึ่ง จะพูดทุกวันทุกวันนะครับ พูดให้เป็นเวลาเวลาที่เราขึ้นนะครับเราจะดูว่า FC เขาเข้ามาดูเราตอนไหนมากที่สุดเราก็ใช้เวลาจังหวะนั้นนะครับโอกาสนั้น นะครับ ขายเลยนะครับ คำว่าขายเลยเนี่ย คุณภาพของชามาดิพีซนะครับ ทางคุณรัชนีและก็ทีมงานฝ่ายบริหารนะครับ ท่านมีข้อมูลทุกอย่างนะครับ ที่ FC อยากรู้นะครับ กดเข้าไปที่ นะครับ Madi Peace Official นะครับ อันนี้ต้อง นำเรียนว่า ข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ทางทีมงาน Madi Peace นะครับผู้บริหาร Madi Peace นะครับ ท่านทำ ไว้ให้ FC ทุกท่านได้ศึกษานะครับสำหรับคนที่อยาก รู้นะครับ แต่ถ้าคุณสมบัตินะครับ ส่วนประกอบต่างๆของชามาดิพีซนะครับ ยูทูบเบอร์ทุกท่านสามารถพูดได้นะครับสรรพคุณนะครับ ของเจียวกูหลานนะครับใบเตยใบหม่อนนะครับ เป็นลูกพีชนะครับ ต่างๆนะครับสรรพคุณ ของ ส่วนประกอบต่างๆชัดเจนนะครับสามารถพูดได้เลยนะครับ การดื่มชาทุกวัน เป็นเรื่องง่ายนะครับทุกวันนี้เป็นเรื่องง่ายมากนะครับ ก็เหมือนเราดื่มน้ำช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านนะดื่มน้ำเยอะนะครับ ในแต่ละวันนะครับ อย่างน้ำขวดนี้นะครับถ้าใครเปิดก็ ทานให้หมดด้วยนะครับ ผมเห็นเยอะแยะเลยนะครับนะเสียดายนะครับเสียดายน้ำนะครับ ถ้าเราเปิดแล้วเดินไปไหนถือไปด้วยนะครับเพราะว่า FC เขาเป็นคนดีมากนะครับ FC ทุกท่านดีมากนะครับ ซื้อน้ำมาให้เราดื่มกันนะครับ ก็เราก็รักนะครับ รักที่จะดื่มน้ำให้หมดนะครับ ก็ เป็นเรื่องดีนะครับ ที่อยากจะบอกให้ทุกท่านนะครับ ได้ มีส่วนร่วมนะครับในการประหยัดน้ำช่วงนี้ก็ มีใครอาบน้ำบ้างวันนี้ <laughs> ตอนเช้า โอ้ย ฮะ ไม่ดูหน้าเลยครับอาบไปยัง ครับยังไม่อาบยังไม่อาบ ก็ อ่ะก็ ขอทางให้กับทนายกับคุณรัชนีนะครับเดินเข้ามาใน ที่นะครับด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ ได้เลยก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ทนายคนไหน
ค่ะ เรา New Normal กันนะ ทนายถึงเมตรไหมคะเนี่ย
ลบ
ห่างกันถึงเมตรไหม
นิดนึงนิดนึง
ลบสองสามสี่
โซเชียล
ลบหนึ่งสองสามสี่
ใครนั่ง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะขณะนี้ รัชนีและทนายสมเกียรติก็ได้เข้ามาถึงใน พื้นที่แล้วนะคะต่อไปก็จะให้ FC ได้ฟังกันนะคะ
Test ค่ะ